กี้ฉันเกือบตายกี้ฉันเกือบตาย
เมื่อกี้ตะกัน
ทุกคน ไม่ได้หรอกโอ้เบนรถมา
ไม่ได้อ่ะ
เบนเธอจะทำได้ไหมเนี่ยเบนมา เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาขาตั้งก่อนอ่ะจับ โอเคสุดท้ายเราก็ต้องได้ขี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Guitar Star พากินพาเที่ยววันนี้นะคะกีตาร์จะพาน้องชายสุดที่รักนะคะมาฝึกขับรถเอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สนามฮอท่าโป่งแดงนะคะ ตอนนี้เราก็จะ พาน้องชายไปขับรถกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เบนเทนกำลังจะขับแล้วค่ะ อุ้ย
ลืมไปเกียร์ว่า
สับเกียร์ถอยหลัง ดูเกียร์สี่ด้วย ค่อยๆ ไปแล้วนะคะ รอพี่ก่อน เดี๋ยวเราจะซ้อน หลัง พี่เบนไปนะคะ
ไปโน่นเหรอ
ค่อยๆนะ เฮ้ยเบนเทน ตรงตัวดีๆ ทางไปแล้วนะ มันต้องขึ้นดอย
อ้าว
เดี๋ยวพี่เลี้ยวให้ก็ได้
ได้อยู่
นี่ค่อยๆค่อยๆแป๊บนึงให้พี่ <laughs> ลงก่อน ไม่ปลอดภัยค่ะ เราจะค่อยๆสอนน้องไป แถวนี้ไม่ค่อยมีรถนะคะเฮ้ยระวังตก ไปค่ะ ดูทางนะคะห้ามดูกล้อง ไปค่ะเดี๋ยวเราจะซ้อนเบนเทนไปนะคะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ มาเอาแล้วนะคะ เราไปหาเบนเทนกันต่อเลยค่ะ
ไม่ไป
สับเกียร์ว่างถอยรถ
อ๋อ
โอเค
ไม่บอก
สตาร์ท ค่อยๆนะ ระวัง ทางด้านหน้าเธอจะไปได้ไหมเนี่ย
ได้มั้ง
มีรถนะต้องสับเกียร์สาม สับเกียร์ด้านหลังขา ไม่ได้หรอกโอ้เบนรถมา
ไม่ได้อ่ะ
เบนเธอจะทำได้ไหมเนี่ยเธอเบนมา เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาขาตั้งก่อนอ่ะจับ
รถมาไง
โอเคสุดท้ายเราก็ต้องได้ขี่นะคะ ไม่กินแล้ว
จะขับได้ไหม
โอเคโอเค จอดดีๆนะ ตรงนี้สวยมาก ไม่เอาขาตั้งก่อน โอ้ยรองเท้าหลุด เบนเธอจะเบิ้ลทำไม
ลืมสับเกียร์
มาเดี๋ยวพี่ทำเองไม่เป็นไร จับ ไปไหน ถนนสวยมากค่ะ ไป พี่เบนเทนต้องขับช้าๆอ้าวไม่ให้พี่ซ้อนเหรอ หรือว่าเบนเทนจะขับไปเอง
อาคุนู่น
เฮ้ยเบนเธอจะเลี้ยวไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ได้นะ
ไม่ได้เลี้ยวจะตรงไปเลย
ค่อยๆตรงไปค่อยๆนะ วันนี้พี่เบนของเราก็ฝึกได้แล้วนะคะ ไปเลย แต่ยังเอาพี่ตาสอนไม่ได้ เป็นยังไงบ้าง กลับมากลับมา โอ้โหจะเข้ายุมแล้วค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเหมือนเซียนเหมือนเซียน โห กลับบ้านยัง
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
แป๊บนึงเดี๋ยวมาโอ้โหติดใจเกินไปไหม เอาพี่ไปด้วยดิ โหเป็นเทนจะไปบ้านใครเราไม่รู้ค่ะทุกคน ทางตันแล้วค่ะ แต่วิวก็ยังสวยเหมือนเดิม
เมื่อกี้ตะกันเลี้ยว
ทุกคนเมื่อกี้ฉันเกือบตาย โอ้โห ดู เลี้ยวไม่ทันได้ตั้งตัว
เลี้ยวแบบนี้นะ
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบเป็นหน้าเราบ้างนะคะเพราะว่าแบบเราดูวิวเยอะเกินไปละ ดูหน้าคนบ้างดีกว่าเนาะ ไม่กล้าลงนะคะอันตรายเดี๋ยวพี่ตั้มจะขับลงให้ ไม่กลับบ้านเนาะ
เดี๋ยวไปมันถ้าจะกลับตรงนู้น
เฮ้ยเบนเขาจะขับตรง เบน หลบให้เขานิดนึง เฮ้ย เขาจอด อ๋อเขาเบรกให้เราเหรอ
เราให้รถมันไป
อย่า เอาไปเทมันเลี้ยวกลับไปคืนค่ะทุกคน มันคงจะติดใจเกิน จะจับกล้องให้นิ่งที่สุดนะคะทุกคน อย่าขับใกล้นะเดี๋ยวรถเบรกกันทันหัน ในกล้องมันดูเหมือนไม่ใกล้เลย เราขับตรงนี้รอบที่1,800,000แล้วค่ะ แต่บรรยากาศเย็นมาก เดี๋ยวไปขับรถต่อ เอ้ยขับในเลนนี้ก็ได้ ค่อยๆขับ บ๊ายบาย
แต่มันไล่ตามมันไม่กีตา
นี่ฉันจะขับกลับบ้านจริงเหรอ ฝนตกแล้ว อย่ามาจอดตรงนี้นะหมาเยอะมากกว่า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกีตาร์จะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไร ติดตามชมได้นะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กีตาร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ